ซักผ้าอีกแล้วครับ บ่ทันแล้ว มันหลาย ซักผ้า เมียบอกว่าแบ่งกันเฮ็ดเวียก อืม เมียเฮ็ดแนวหนึ่ง ผัวเฮ็ดแนวหนึ่ง ซอยกันเมียเว้า แต่ว่าตัวซื้อเขาก็บ่จัก ก็อย่าดอกว่า หลายคนพัดว่า ซักผ้านี้ ย้านเมียแล้วเพิ่นนี่ว่าซั่น บ่ได้ย้าน เกรงเจอซื่อๆเนาะ อ่ะเว้าพื้น อันนี้ก่อน มือหัน รีดผ้าอยู่ ไปเฮ็ดงานเนาะรีดผ้า เออ ลุกขึ้นมารีดผ้าแล้วบ้า ลอยเอาเงินเมียจักร้อยก็น่าเว้า อืม เงินเอาลักขึ้นมาแล้ว รีดผ้าไปรีดผ้าไป เงินออกมาแล้วร้อยนึง ออกมาแล้วกูเอาเสื้อทงส่งเฮ็ดงานกูนี่แล้วไว้ เว้า ได้แล้วร้อยนึงก็เอาเสื้อและทงส่งหาทงส่งเฮ็ดงานหา เอาเสื้อเรียบร้อยแล้ว ยิ้มขนาดเพิ่นว่ารักได้บ่แม่ร้อยนึงฮะ ไปอาบน้ำอาบเจอมา เสื้อส่งเฮ็ดงานแล้วส่งตัวเอา ที่ว่าเอาเงินยัดเสื้อเลย บาทแล้ว มันละบ่แม่น ส่งตัวหัน ลักเงินเมียมาร้อยหนึ่ง ยัดสะถงส่งเอามายัดสะถงส่งเมียคือเก่า เออ บาทแล้วเมียเราไปนุ่งส่งตัวหันส่งเฮ็ดงานตัวหัน เมียเราไปนุ่งว่าซั่นนุ่งซุบเข้าไปแล้ว จกถงปั๊บดึงออกมาอ้าวซั่นเงินค่อยลืมไว้นำถงอันนี้ร้อยหนึ่งเนาะว่าซั่น อ่าว่าแล้วแล้วกูลักเอาเสื้อถงผิด บ่ได้ซับเงินร้อยเบอร์หัน หัวเอาก็ได้เออเจ้าลืมได้หันเนาะว่าอยู่ในถงส่งเจ้าลืมเอาออกได้หันเนาะตายเตอว่าฉันกูลักไปไว้ว่ะ ลักไว้ผิดถง บ่ได้เลย ได้เท่าหันเลยได้เท่าลักเลย แล้วเลย <laughs> ไม่ได้ยินเบิดแล้วเว้านี่ ย่างมาสิบ่ทางหลัง ไม่ได้ยินดอกนอน นี่เนอพุด ล็อกห้องไว้ ยัดออกมา ยินมาได้ยินห้องเว้าพื้นแล้วแล้ว อ่ะ ผงเบิดบาทนี่ เมียบอกว่า ทิ้นว่า ซักผ้าเฮ้อได้เด้อ น้ำตะกร้าหันบอก รู้ว่าเมียเธอมาซักของซื้อของซักผ้าว่ะเขาก็สู้แล้วเนาะ ก็หายบ่ มื้อเช้าหัน ซักสิเลอว่ะกะละมังก็บ่มี เอามาได้ไหมกะละมังว่ะ แฟบกระเบิด หายบ่เมียแล่นเลยยานเห่าหันแล่น เห็นสิเลยว่าพ่อกูหายหัน แล่นไปไปเต๋อไปเอากะละมังมาเถอะโอ้ยห้ามเอ้ยกูรู้ว่ายานกูซะดอก เอามาแล้ว